ถ้าจะพูดถึงนะคะบรรดา Search Engine ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ คงจะไม่พูดถึง Google คงจะเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราสงสัยอะไรนะคะ เราก็มักจะไปถามอากูนั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะว่าเขาก็มีการเก็บสถิตินะคะ ว่ามีคำอะไรบ้างนะที่ผู้คนค้นหามากที่สุดค่ะ แน่นอนค่ะมันก็มีหมวดหมู่นะคะของ K-pop Idol เนี่ยแหละค่ะว่ามีคำไหนนะคะที่ผู้คนค่ะเข้าไป search หานะคะ Idol Kpop คนไหนมากที่สุดนะคะ แน่นอนค่ะว่าประจำปีนี้เนี่ยมีผลออกมาแล้วนะคะ ก็เลยจะเอามาเล่าให้ฟังค่ะ แต่เขานะคะรวบรวมถึง หนึ่งร้อย รายชื่อนะคะ แอดขอเล่าให้ฟังแค่ สิบ รายชื่อแล้วกันค่ะ ขอเป็นฝากฝั่งผู้หญิงนะคะ อยากจะรู้ไหมเอ่ยว่าสาวๆ Blackpink ทั้ง สี่ คนเนี่ยอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะคะ ในการสืบค้นหานะคะ แน่นอนค่ะว่าติด top สิบ อยู่แล้วนะคะ คือพูดง่ายๆว่าผู้คนค่ะต่างค้นหาข้อมูลของพวกเธอนะคะ ผ่านทาง Google เนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะเรามาดูกันดีกว่านะว่าพวกเธออยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะคะ ลองทายกันดูนะคะ แน่นอนค่ะว่าอันดับที่หนึ่งนะคะเป็นของ ไอ ยู นะคะ แน่นอนค่ะเธอน่ารักนะ แล้วก็มีซีรีส์ซีรีส์ด้วยนะคะ ผู้คนก็ค้นหาเธอค่ะอยู่ที่อันดับที่หนึ่งค่ะ ส่วนอันดับที่สองนะคะเป็นของลิซ่าแบ็คพิงค์นั่นเองค่ะ เธออยู่อันดับที่สองนะคะห่างจากไอยูนิดเดียวเองนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยค่ะ อันดับที่สามค่ะเป็นของเจนนี่แบล็คพิงค์นั่นเองค่ะ อืมนะ แล้วก็ตามมาด้วยค่ะ อันดับที่สี่ค่ะ พี่ซูค่ะ จีซูแบล็คพิงค์นั่นเองค่ะ อยู่ที่อันดับที่สี่นะคะ ส่วนโรเซ่แบล็คพิงค์ค่ะ อยู่ที่อันดับที่ห้านะคะ ตามมาติดๆกับพี่ซูเลยค่ะ แน่นอนค่ะว่าทั้งสี่สาวนะคะติดอยู่ใน top ห้าทั้งสี่คนเลยนะคะ แหมก็ยินดีกับเธอค่ะ เรียกว่าดังกันทั้งวงเลยนะคะ ส่วนอันดับที่หกค่ะเป็นของซูจีนะคะมิสเอค่ะเอาคนนี้ก็เล่นละครนะแอดเคยดูอยู่นะ แล้วก็ตามมาด้วยค่ะ อันดับที่เจ็ดค่ะเป็นของจื่อวีทไว้นะคะแหมหน้าตาน่ารักเนาะก็คนก็ค้นหาเยอะเช่นกันค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยค่ะ อันดับที่แปดค่ะ คนสวยค่ะไอรินนั่นเองค่ะไอริน Red Velvet ค่ะ ส่วนอันดับที่เก้าค่ะเป็นของแทยอน Girl Generation นะคะ ส่วนอันดับที่สิบค่ะ อันนี้เซอร์ไพรส์แอดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเธอก็คือเป็นรุ่นใหญ่แล้วนะ แต่คนก็ยังค้นหากันอยู่เยอะมากๆเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือ ซี แอล นะคะ To Anyone ค่ะ รุ่นพี่ของสาวๆ Blackpink ค่ะ มาจากค่าย วาย จี ค่ายเดียวกันนั่นเองค่ะ และนี่ค่ะก็เป็น สิบ อันดับนะคะ Idol K-pop ผู้หญิงนะคะที่มีคนค้นหานะคะผ่านทาง Google มากที่สุดประจำปีนี้ค่ะ สองพันยี่สิบ ค่ะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ เป็นไงคะทายถูกหรือเปล่า <laughs> ก็ตามนี้เลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพวกเธอค่ะ แสดงว่ามีผู้คนนะคะสนใจนะสืบค้นหานะคะเรื่องราวของพวกเธอค่ะ ผ่านทาง Google เยอะมากๆค่ะ เลยติด top สิบ นะค่ะ ก็หวังว่าจะชอบนะคะสำหรับข้อมูลอันนี้ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า